เรากำลังจะไปที่ ที่
สุขุมวิทพลาซ่า
สุขุมวิทพลาซ่าไม่ยอมกินที่ไหนเลยเขาจะกินแต่ที่นี่ที่เดียว เพราะว่าเขาบอกว่าอร่อย ใช่ไหม
ใช่
ใช่ โอเค อร่อยก็อร่อยไปกินที่นี่นั่นแหละ ไม่ต้องไปกินที่อื่น ไปค่ะ ติดไฟแดงอยู่ ที่แยก แยกอะไรอะ
สุขุมวิทอโศกเนี่ยอโศก
อ๋อ ตรงนี้เขาเรียกว่าแยกอโศกอ่ะ
อโศกมนตรี
ค่าจอดรถสามสิบค่ะ ยังไม่มีคน เราก็โต๊ะแรกค่ะ และนี่ก็คือร้านที่เราเลือกในวันนี้ค่ะ ชื่อร้านอิลมีจอง เดี๋ยวพาไปดูเมนูนะคะ เปิดมาหน้าแรกเป็นเมนูบุฟเฟ่ค่ะ บุฟเฟ่หมูย่างเกาหลี อาหาร สิบแปด อย่างไม่อั้น ราคาคนละ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เมนูตามนี้เลยค่ะ หน้าต่อไปเป็นเมนูอาลาคาร์ท ก็จะมีเป็นเนื้อนะคะ สำหรับคนที่ชอบกินเนื้อก็สามารถสั่งเนื้อไปปิ้งย่างได้เลย เปิดมาหน้านี้ ก็จะเป็นเมนูกับข้าวค่ะ เป็นเซตข้าวอบหม้อดินหมูผัด เดี๋ยวเราจะสั่งเซตนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพวกซุป มีซุปเยอะเลยค่ะ หลายแบบ ซีฟู้ดก็มีนะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ อาหารของร้านนี้เมนูค่อนข้างเยอะเลย ซาชิมิก็มีค่ะ ปูยำเกาหลี ปูดองเกาหลี ใครชอบกินปูก็จัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอาหารที่เราสั่งในวันนี้นะคะ พันชันกี่อย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองหมูผัดซอสโคชูจัง
สิบสี่
ปลาซาบะ นี้น่าจะย่างหรือทอดอะทอด ทอด แล้วก็อันนี้เป็น ทเวนจังจีเกะ
ใบงา
งาเอาเลยงำเดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน หอยนางรม
อืม
อร่อย เหมือนยำ
อร่อยยังไง
เหมือนยำหอยนางรมอ่ะ
ฮะ
รสชาติเหมือนยำหอยนางรม
อืม
ลองอันนี้
แล้วอันนี้
อันนี้เป็นมะละกอหรือเปล่า คิดว่านะมะละกอนะ
น่าจะ
เดี๋ยวลอง เหมือนส้มตำอ่ะ
มันส้มตำแต่รสไม่เหมือนกัน
คล้ายๆคล้ายๆถ้าเทียบเทียบคล้ายๆส้มตำ
อืม
อันนี้เป็น
วันนี้
กิมจิกวางตุ้ง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ชงกับกิมจิ
กิมจิหัวไชเท้า
อืม
นี่ ลองชิมเปรี้ยวๆ
อืม
เพราะว่า
ดูมันเปรี้ยว
เพราะว่ากิมจิก็ต้องเปรี้ยวนิดๆนะเนาะ เนาะ
กิมจินี่แป๊บนึงเทชูกิมจิ
อันนี้กิมจิผักกาดเปรี้ยวน้อยกว่ากิมจิหัวไชเท้า
อืมใช่ใช่ อืม
อันนี้เป็นไข่ไข่ดองซีอิ๊วค่ะ
เป็นยังไง
รสเบาๆ ไม่เค็มมาก
ใช่
ก็นี่ถั่วดำ อันนี้เป็นถั่วดำคิดว่าเป็นถั่วดำนะ
อืม ถั่วดำใช่หวานเค็ม
อ่ะลองอีกเม็ดนึงอร่อยอ่ะ มันมัน
หวานใช่ไหม
หวานนิด
อ๋อต้องทำดี
หวานเบาๆ นี่เป็นมันฝรั่ง
โอเค อืมน้ำฝรั่ง
คิดว่าน่าจะผัด
อันนี้ก็เบาๆปันชันรสรสปันชันเบา
เบาๆ ลองอันนี้พริก
ๆพริกพริกยาวใหญ่
อันนี้คิดน่าจะเหมือนพริกอะไร
ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ด
เผ็ดไหมอืมเค็มนิดนึง
ซอสหวานๆเค็มๆ
อืม
อันนี้เลยทีเด็ด
ใบงา
ใบงา งา
อันนี้ก็หวานเค็มแน่นอน กินข้าวกินข้าว
แต่ก็กินได้นะ ทเวนจังจีเกนะคะ เดี๋ยวลองชิม อืม อร่อย อร่อยแบบบอกรสชาติไม่ถูก เป็นเป็นซุปเต้าเจี้ยวเกาหลี ทุกคนดูใบนี้ มันคือใบ วาซาบิ ใบวาซาบิค่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูนะ รสชาติมันเมื่อกี้กินไปใบหนึ่งอ่ะ เหมือน เป็นรสชาติวาซาบิเลย
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยโอเค
เหมือนกินผักแล้วมีวาซาบิอะ
เออ